ล่าสุดปอศนะคะกวาดล้างแก๊งบัญชีม้าคอลเซ็นเตอร์ซึ่งอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหลอกลวงประชาชนทำเหยื่อสูญเงินเกือบ10 ล้านบาทค่ะ นางสาวปริยนุชถูกตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศจับกุมหลังได้รับแจ้งจากสายลับว่านางสาวปริยนุชผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญามีพฤติการเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงประชาชนได้หลบหนีมาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่จึงวางแผนเข้าจับกุมซึ่งจากการสอบสวนในเบื้องต้นพบว่าผู้ต้องหามีชื่อเป็นหนึ่งในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการหลอกลวงผู้เสียหายพฤติกรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้จะทำการสุ่มโทรศัพท์หาเหยื่อโดยแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองหาดใหญ่ใช้กลอุบายสร้างสถานการณ์ข่มขู่ให้ผู้เสียหายกลัวหลอกผู้เสียหายค่ะว่าผู้เสียหายมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในเรื่องต่างๆซึ่งจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบทรัพย์สินที่มีและให้ผู้เสียหายที่หลงเชื่อโอนเงินมาให้ในบัญชีที่กลุ่มคนร้ายเตรียมเอาไว้โดยอ้างว่าเป็นการโอนเงินเพื่อไปทำการตรวจสอบทีนี้พอผู้เสียหายโอนเงินไปให้นะคะก็จะถูกโอนถ่ายเงินของผู้เสียหายต่อไปยังบัญชีผู้ที่อยู่ในขบวนการ และจากการตรวจสอบทราบว่ามีผู้เสียหายในคดีนี้จำนวนหลายรายค่ะคิดเป็นมูลค่าความเสียหายรวมเกือบ10 ล้านบาท สอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธอ้างว่าตนไม่เคยรับจ้างไปเปิดบัญชีธนาคารให้ใครแต่เคยสมัครแอปพลิเคชันเงินกู้เถื่อนและเชื่อว่าข้อมูลของตนเองที่นำไปสมัครในแอปนั้นอาจจะถูกนำไปใช้ในการลักลอบเปิดบัญชีม้าค่ะ
โดนแบบนี้เยอะแล้วนะฮะคือไปให้ข้อมูลส่วนตัวสมัครกู้เงินผ่านออนไลน์นะฮะแล้วก็อยู่ดีกลายเป็นบัญชีม้าเฉยเลยอันนี้ต้องระมัดระวังกันนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ